เอาเลียก่อนเลย เอา อ๋อถ้าจะกินต้องให้มันไหลลงมา
โดนอย่างเงี้ยผมก็ไปเป็นเด็กเดินย้ายให้เขา
ฮะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะพาน้องๆนะครับเมื่อกี้ให้น้องไปขอผู้ใหญ่มาหมดแล้วใช่ไหมบอกว่าจะกลับ3 ทุ่มวันนี้นะครับบอกไปบอกแม่หมดแล้วบอกยายแล้วว่าจะกลับดึกโอเคทุกคนเดี๋ยวพาน้องไปช้อปปิ้งที่เซเว่นนะครับเพราะว่าร้าน KFC พิซซ่าอะไรเงี้ยปิดหมดแล้วไปเราพาน้องไปกินกัน โอเคครับตอนนี้เราจะไปช้อปปิ้งที่เซเว่นกัน
นี่ขนลุก ขนลุกอะไรเต็มเลยละมันต้องฉากดำอย่างนี้ ไม่ใช่จะเอาไปใส่เอฟเฟกต์ผีบอก
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมพี่เสือมาแล้วนะครับแล้วก็อยู่กับ
เหมืองมาแล้วครับ
ใครครับ
โฟกัสครับ
โฟกัสครับอยู่กับ
นายครับ
นายครับผมอยู่กับ
อาร์มครับ
อาร์มครับผมโอเคมาเราเอาเมียก่อนเลย เอาทำยังไงทุกคน
ขอบคุณครับ
อย่าให้ท่องอะไรนะข้าวทุกจาน ไม่ใช่นะหยอกก็อันนี้คือให้น้องหยิบนะครับคืออยากกินอะไรก็กินนะครับหยิบมาเยลลี่ของใคร
ไอ้ซอส
มีอะไรบ้างก็จะมีขนม ขบเคี้ยว มีน้ำมีนม มากินเลยกินเลยมาล้อมวงอ่ะล้อมเป็นวงกลม อ่ะโอเคนางนุชคนหนึ่งนางนี้คนหนึ่งอ่ะโอเคโอเค อ้าวใครหยิบอะไรมาหยิบเลยกินเลยกินเลย กินไปนั่งคุยไปแล้วกันเดี๋ยวพี่ก็จะถาม ไปเรื่อย อ่ะ มีอะไรกันบ้างเนี่ย ได้อะไรกันมา เยลลี่เป็นรสโค้กนะครับผมนี่เยลลี่ นี่ก็เป็น เยลลี่รสส้ม คนละอันเลยใช่ไหมเนี่ย
อะไร
หยิบเหมือนกัน
หัวเราะ
อันนี้เป็นมะขามใครชอบกินมะขามเนี่ย กินแล้วก็ตดนะ
มืดไปหมดมืดไปหมด
ใครตด <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะให้ข้าเล่าเรื่องผี น้องนายคนแรก ครับต่อไป ขอบคุณครับ ตัวเล็กขอบคุณครับให้เท่ากัน
ครับ
ขอบคุณครับ
ค่าโดนผีเข้า
ผีเข้าผีเข้า
เอาไปซื้อยา
ฮะ
เอาไปซื้อยา
ซื้อยาซื้อยารักษา ชนแก้วชนแก้วครับชนขวดชนขวดน้ำผลไม้เขาเรียกว่าปาร์ตี้น้ำผลไม้ นี่โอเคเอ้ยอันนี้เขาเรียกว่าดื่มน้ำร่วมแก๊งร่วมแก๊ง หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบเลย กินขนมอะไรกันจริงๆก็อยากจะกินพวกไก่พวกอะไรแหละแต่ว่า มันปิดแล้วสุรินทร์เขาปิดเร็วนะครับในห้างใช่ไหม เอาไปทำอะไรเนี่ย100เนี่ย
เอาไหม
เขินอย่างเงี้ยเอาไปเลี้ยงข้าวสาวแน่ๆเลย
เอา
<laughs> เอาไปทำอะไร100
ไปซื้อขนมไหมก็บอก
เก็บไว้เองเดี๋ยวไปให้ยายเนี่ย
เอาให้ยาย
เอาให้ยายเหรอไม่อยากมีกระปุกออมสินไหมมีหยอดกระปุกเลยปกติหนูได้ตังค์ไปโรงเรียนวันละเท่าไหร่
20 บาท
20 บาทกินหมดไหมกินหมดเลยเขาเรียกว่าคนใช้เงินเป็น อันนี้100 บาทไปทำอะไรวัยรุ่นเนี่ยมีแฟนแล้วมีแฟนยังมีแล้วเหรอเอาจริง มีแฟนแล้วจริงไหมเนี่ยรู้ไหมเนี่ยพี่ก็มีแฟนรู้เหรอแฟนอายุเท่าไหร่
ไปเช้าครับ
เก็บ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 ไหนชิมบ้างดิ มันคืออะไรเนี่ย อ๋อถ้าจะกินต้องให้มันไหลลงมา เนาะขนมสมัยนี้เนี่ย <laughs> มันแฟนอายุ13เหรอ แฟนเป็นรุ่นพี่ดิป.5 แฟนอยู่ป.6
เออ
ใครเป็นคนจีบ เราหรือเขาจีบ
ไปเจอกันที่ตอนเล่นสงกรานต์มันจะเอามีดแทงผม
คบ ฮะมีจริงเหรอ เอ้าทำไมอ่ะ
ผมก็ตี เอามะม่วงโยนทิ้ง
เราเอาม่วงโยนใส่เขา
ไม่เอามะม่วงโยนทิ้งครับ
เอาม่วงโยนทิ้งนั่นคือการจีบของเรา <laughs> ใช่ไหมตอนนั้นชอบยัง
เริ่มว่าจะชอบแล้วค่ะ
อ๋อเริ่มจะชอบเอ้ยเข้าตาคนนี้สวยป่ะนะก็คือความรักของเด็กอายุ11นะ11 ปีแฟน13เอ้ยห่างกัน2 ปีเลยเหรอชอบคนแก่เหรอ
ครับรุ่นพี่อะ
ชอบรุ่นพี่ชอบรุ่นพี่ ไหนเอาเงินไปทำอะไร
หยอดกระปุกค่ะ
อยากกระปุกมีกระปุกออมสินใช่ไหมปกติได้เงินไปโรงเรียนมันเท่าไหร่
40
40โอ้ยได้เยอะกว่าเพื่อนเลย
40 แล้ว 120
ฮะ
ฝาก100กิน40
อ๋อกิน40ได้เงินไปโรงเรียนวันละ120ได้วันละ 120ฮะ
140 140
วันละ140เลยเหรอทำไมได้เยอะจังอ่ะ
มาค่ะ
ไม่ให้แล้วหนูก็หยอกกระปุกหมดเลยโอ้โห ได้ไปโรงเรียนวันละเท่าไหร่
40 60 บาท
อ๋อ40 60บ้าง หาอะไรครับ
เอานะ
ยังไม่
ของคุณอยู่นะครับตรงนั้นครับ
ยังไม่กิน ยังไม่กิน
เกือบแล้ว
อ๋อ
น้ำหายใครเอาไปของพี่ดิเดี๋ยวพี่จัดการให้โอ้มันไวจริงๆเลยคนนั้นเนาะไปไหนแล้วไม่รู้เมื่อกี้วิ่งไปนู่นแล้ว เรามีแบบว่าขอเป็นแฟนไหมมีไหม
มี
ใครเป็นคนขอ
บางที บางผู้หญิงบางครั้งก็เป็นคน
เอ้า ขอเป็นแฟนครั้งแรกใครเป็นคนขอที่ตกลงคบกัน เขาผู้หญิงขอเลยเฮ้ยเองมันหล่อว่ะทำยังไงสอนพี่หน่อยดิพี่ยังไม่มีแฟนเลยนะ
อืมสอนพี่ด้วยสอนพี่ด้วย
ทำไงอ่ะขอสูตรหน่อยพี่เนี่ยเขาจะได้ดูทุกคนนะครับฟังนะครับใครที่ไม่มีแฟนนะครับฟังจีบยังไงแบบเรามีมุกไหม
ก็ดูตาม TikTok นั่นแหละครับ
โอ้ดูตาม TikTok โอเคมีรูปเดียวเหรออันนี้ใช่ไหมเนี่ยคนนี้เหรอ
คนกลาง
เขาอยู่ที่ไหนเนี่ย
โรงเรียน ยางตลาดวิทยาลัย
ตรงไหนอ่ะ
จัก
กาฬสินธุ์ครับ
อ๋อ
อ๋ออยู่กาฬสินธุ์แล้วไม่คิดถึงเหรอเนี่ยอยู่กันคนละจังหวัดเลย
ไปหาเขาบ้าง
ไปหายังไงอ่ะ
ก็กลับกาฬสินธุ์ไป อะไรอย่างนี้บ้างเอาโดรนไปลองเอาโดรนไปซ่อมอย่างนี้ครับ
โดน
โดรนเกษตรครับ
อ๋อเป็นยังไงอ่ะ
มันเป็นเหมือนแมลงปอครับ
เอาไว้รดน้ำเหรอหรือว่าให้ปุ๋ย
ให้ปุ๋ยได้ฉีดฮอร์โมนได้ครับ
อ๋อ เรารู้เรื่องเกษตรหมดเลยไหม
เก็บหมดครับ
เอาเหรอ
ตาเขาไปฉีดโดนอย่างเงี้ยผมก็ไปเป็นเด็กเดินย้ายเขา
ฮะ
ไม่ใช่ยา
ตำรวจมาแล้วเนี่ยอ๋อไม่ใช่เหรอ
ยา
อ๋อ
ฮอร์โมนครับ
ยอม
ไปตามพ่อมันมา
ไปทำที่ไหนอะ
มันจะมีสาขาของแปรโดนครับรุ่นของผม
เราทำกับนี่เหรอที่บ้านนี่เหรออ๋อที่บ้านหนูทำใช่ไหมใครเป็นคนทำ
น้าในครับ
น้าของ
ลุง
ลุงของไนท์
ครับ
อ๋อแล้วก็เป็นลุงของหนูเหมือนกันอ๋อ คือเราเป็นญาติกันเหรอ
ครับ
คนกาฬสินธุ์อันนั้นกาฬสินธุ์อันเนี้ยสุรินทร์คนสุรินทร์ไหนพูดเขมรสิ <laughs> ไม่ได้ ไหนมีแฟนไหม ไม่มี
มีแต่เลิกแล้ว
เลิกแล้วสวยไหม ฮะ อะไรนะ ใครเป็นคนจีบใคร
เขาจีบ
เขาจีบหนูเหรอไอ้ สุดยอดเลยทำไมใครเป็นคนบอกเลิกอ่ะ
เขาย้ายโรงเรียน
เอาเขายังเรียนเลิกเลยหาใหม่ อยู่แค่นี้เองเนาะไม่ต้องมีหรอกแฟนตอนเนี้ยต้องตั้งใจเรียนก่อนเนาะไม่ต้องมีก็ได้แฟนอ่ะเออพี่ยังไม่มีเลย
พี่เหมือนพี่อายุกี่ปีแล้ว
เดี๋ยวจะ
พี่เหมือนอายุ16แล้วครับแต่เหมือนคนอายุ24
16 แล้ว
25เนาะ
อืม
มีในนี้ใครแบบสายแดนซ์บ้าง
ใช่เดิน
สายแดนซ์เหรอเราสายแดนซ์เหรอชอบเต้นไหมชอบเต้นไหม
เก็บเล่น
ชอบเต้นเต้นแบบไหนโชว์สักเพลงได้ไหมครับ <laughs> แต่ถ้าไม่มีกล้องนี่เต้นได้เลย อ๋อ
อยู่บ้านนี่ตอนมันรออยู่เนี่ยตอนที่เหมือนอยู่เนี่ยผมนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่มันมาเอวเธอได้ถึง
ไหนเป็นยังไงโชว์หน่อยสิโชว์หน่อยได้ไหมเดี๋ยวพี่เปิดให้
โฟกัสทำก่อน
โฟกัสทำก่อนเหรอ
ไอ้ทำก่อนได้ไหมไหนไหนเลยก็
ทำดิทำดิเออทำเองทำเองเงินปิวไปนู่นแล้วน่ะ เอาของใครอ๋อของพี่เบิร์ด เออสักทีหนึ่งโชว์หน่อยแล้วแจ้งเกิดหน่อยนะ ให้คนรู้จักหน่อย เออแล้วโฟกัสมีแฟนไหมไม่มีอยากมีไหม ทำไมอ่ะ
ไม่เหลือ
เพราะว่าเตี้ยเกินไม่มีใครเอา
ฮะ
เดี๋ยวมันขึ้นป.5 ป.6เนี่ย
มันไม่กินนมเลยโรงเรียนไม่กินนมเลยตอนนั้น ไม่เพื่อนไม่เคยกินนมเลย
กินข้าวไหมเนี่ย
กินข้าวเยอะ
กินข้าวเยอะแต่ว่า
อ้าวกินข้าวเหรอตอนอยู่โรงเรียนเองบอกว่าครูกินข้าวกันหน่อย
กินข้าวหมดไหมจานหนึ่งเนี่ย
ไม่หมด โดนครูอ่างไล่กลับมา
เหรอ
ไม่หมดโดนขวางไล่กลับมาหมดอะไม่สนลูกใครด้วย
ทำไมอ่ะกินข้าวไม่หมด
แค่นี้ ตอนนั้นผมกินหมดแล้วใช่ไหมเหลือเม็ดเดียวยังให้กินอีกอะ
เขาอยากให้เรา รู้จักคุณค่าของ อาหารไง โอเคทุกคนก็คลิปนี้มีอะไรมากก็พาน้องๆกินนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับก็อาจจะมีคลิปอะไรอีกก็รอดูแล้วกันไปแล้วทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายก็ทุกคน จะได้ไม่เขินนะมีกล้องแล้วเขิน ทุกคนตอนนี้น้องก็กลับบ้านแล้วครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายไปกลับเดินทางกลับดีๆคนละคันเลยเหรอเฮ้ย ไปขนมขนมแล้วถุง เอา หายหมดเลย หายหมดเลย ไหน
วิ่งเราด้วย
หมดเลยไม่ต้องกลัวไม่มีหรอกผีอะ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว ไปแล้ว
บ๊ายบา
<laughs> บ๊ายบายเจอกันใหม่ครับ
ย